ครับ สวัสดีครับผม AcousticBoyd นะครับ ก็วันนี้เพจไมเทพนะครับ ส่งไมโครโฟนรุ่นหนึ่งมาให้ช่วยรีวิวนะครับผม เป็นไมโครโฟนที่ได้รับความสนใจตอนนี้ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ เป็นไมค์รุ่นประหยัดราคาประหยัดนะครับสำหรับคนที่งบประมาณไม่มาก ก็ไม่ให้เสียเวลาครับ มาดูกันเลยครับผม มันคือตัวนี้ครับผม ไมโครโฟนที่ชื่อว่า BM800 ครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการแกะกล่องให้ดูข้างในนะครับ แล้วก็จะ test เสียงให้ดูด้วยนะครับผมไปดูกันเลยครับ ครับผม เดี๋ยวก็จะลองแกะกล่องตัว BM800 ให้ดูเลยนะครับผม เปิดออกมานะครับ ก็จะมี 4 ช่องนี้นะครับ ผมก็เริ่มจากพระเอกของเรานะครับ microphone BM800 นี่ครับผม สีทองสวยงามสังเกตนะครับ มีสกรีนคำว่า นี่นะครับ BM800 ชัดเจนนะครับ ผมถัดมาครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆเช่นกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า shock mount นะครับ เป็นตัวยึดไมโครโฟนนะครับ แล้วก็กันจะมีเป็นยางรัดนี้ครับผมรอบๆกันแรงสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ไว้ยึดกับขาไม้นะครับผม ซึ่งในนี้ไม่มีขาไม้แถมมาให้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นฟองน้ำหุ้มไมโครโฟนนะครับ ก็ฟองน้ำแบบหนาพอสมควรนะครับ ก็นุ่มทีเดียวนะครับผม แล้วก็มีความยืดหยุ่นระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมเป็น สายไมโครโฟนครับผม ซึ่งปลายด้านนี้นะครับเอาไว้เสียบกับไมโครโฟนเนี่ยเป็น3 pin นะครับ3ขา แล้วก็ปลายที่ไว้เสียบกับอุปกรณ์รับเสียงเนี่ยอันนี้นะครับจะเป็นแจ็ค 3.5 นิ้วนะครับผม นะครับใช้กับคอมพิวเตอร์ได้ทั่วๆไปนะครับ แต่ย้ำว่าต้องเป็นช่องที่สำหรับเสียบไมโครโฟนนะครับผม อุปกรณ์ก็จะมีแค่ 4 ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงจะลองประกอบนะครับ แล้วก็ test เสียงให้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวก็จะลองประกอบตัวนี้ให้ดูนะครับ ซึ่งวิธีการประกอบนั้นก็ง่ายมากครับผมก็นี่นะครับตัวไมโครโฟนนะครับผม นะครับสังเกตด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของการรับเสียงเนี่ยคือจะมีโลโก้ BM800 นะครับ แล้วก็นี่แหละครับตัว shock mount เนี่ย พอดีกับของมันอยู่แล้วนะครับ ก็เสียบลงไปตรงๆเลยครับผม นะครับเนี่ยจะพอดีลงล็อกนะครับผม นะครับจริงๆเสียบได้ทั้ง2ด้านนะครับเหมือนกัน นะครับอย่างนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็ค่อนข้างแน่นหนาทีเดียวครับ ไม่หลุดง่ายๆแน่นอนนะครับผม แล้วก็ปลายนี้นะครับ สามารถปรับได้ นะครับ เพื่อเอาไว้เสียบกับ ขาไมค์อีกทีนึงนะครับผม นะครับ แล้วก็จะเอาตัวนี้หุ้มเข้าไปด้วยนะครับผมก็ง่ายมากครับผมแค่เขียบแค่นี้เองนะครับผม ก็จะได้แล้วครับผมรูปร่างหน้าตา ถือว่าดู professional ทีเดียวครับ นะครับแล้วก็ส่วน สายไมค์นะครับผม ก็นี่ครับง่ายมากดูตามรูเลยนะครับ3รูก็เสียบตามนี้เลยครับ จะมีล็อกของมันพอดีอยู่แล้วนะครับผมเสียบเข้าดังกรึกก็จบ นะครับเนี่ยพร้อมใช้แล้วครับผมเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ใช้งานได้เลย นะครับครับผมอันนี้ก็จะเป็นขาไมค์นะครับที่เอามาใช้คู่กับ BM800 วันนี้นะครับคือในเซต BM800 ไม่มีขาไมค์แถมมาให้นะครับวันนี้ร้านไมค์เทพก็มีจำหน่ายแยกครับส่งอันนี้มาให้รีวิวด้วยกันเลยนะครับผมก็จะเป็นขาไมค์เหล็กค่อนข้างแข็งแรงครับผมอันนี้เวลาประกอบก็ง่ายมากแค่ขันน็อตหนีบกับโต๊ะไว้นะครับก็ระยะการหนีบก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับใช้กับโต๊ะที่มีความหนาระดับหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะครับขอแค่เป็นขอบโต๊ะแบบนี้นะครับผม แล้วก็พอขัน แน่นปุ๊บนะครับตัวฐานไมค์เนี่ยปรับระยะได้ค่อนข้างกว้างครับเกือบ180องศานะครับผม นะฮะ นะครับก็เอาไว้สำหรับเลือกมุมนะครับว่าจะให้ไมค์หันไปทางไหนนะครับ แล้วตัวของขาเนี่ยก็มีความยืดหยุ่นครับผมสามารถปรับระยะตรงนี้ได้นะครับมีสปริงนะครับผมช่วยให้มีความแข็งแรงแล้วก็ให้มีความตึงนะครับผมให้มันอยู่นะครับแล้วก็มีขันน็อตตรงนี้เพื่อให้มัน แน่นแล้วก็ fix อยู่กับระยะที่เราต้องการนะครับ โอเคแล้วก็ตรงปลายครับผม ตรงปลายของขาไมค์เนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญแล้วครับคือส่วนที่เอาไว้ยึดกับ microphone เรานะครับจะเป็นเหล็กแกนขนาดเล็กนะครับผมแต่ว่า หัวของ microphone นะครับตัวที่ต่อ microphone อันนี้คือ BM800 ของเรานะครับส่วนใหญ่ก็จะมีหัวสำหรับเป็นคล้ายๆอะแดปเตอร์นะครับเอาไว้เสียบเข้าไปเพื่อให้สามารถขันเกลียวเข้าไปกับขาไมค์ตัวนี้ได้นะครับผม นะฮะก็แค่ขันเข้าไปนะครับพอแน่นปุ๊บก็ล็อกให้เรียบร้อยทีนี้ก็สามารถปรับไปแล้วว่าจะให้ไมค์ หมุนองศาไหนนะครับเอียงมากเอียงน้อยหรือจะคว่ำหัวลงก็ได้นะครับแค่หมุนกลับด้านลงไปนะครับผม ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการ test เสียงแล้วนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ประกอบแล้วก็ set up ตัวไมค์เรียบร้อยนะครับโดยเสียบไมค์ BM800 เนี่ยเข้ากับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ธรรมดานะครับผมเสียบในช่องเสียบไมค์นะครับก็ใช้ sound card ปกตินะครับผมแล้วก็ผมใช้ Windows นะครับก็เซตใน Control Panel ปกตินะครับแต่ว่าพอดีว่า sound card เป็นรุ่นเก่านะครับผมมันแรงขับมันน้อยนะครับผมก็จะเซตให้ boost เสียงขึ้นมาเนี่ยบวก 30 เดซิเบลนะครับผมเพื่อให้ได้ยินเสียงตอนนี้คือเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงจากไมค์ BM800 แล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆและ sound card ที่มีแรงขับเยอะๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้อง boost ไมค์เลยก็ได้นะครับหรือเต็มที่ก็ boost แค่ 10 เดซิเบลก็น่าจะเพียงพอนะครับผมนะครับเสียงที่ได้ยินตอนนี้ก็ไม่ได้ปรับแต่งนะครับเป็นจากไมค์ BM800 ล้วนๆนะครับผมอันนี้เป็นเสียงพูดแล้วก็จะลอง เล่นกีตาร์นะครับสักท่อนหนึ่งนะครับผม ครับผมก็หลังจากที่ลองฟังเสียงที่เสียบตรงเข้าไปในโน้ตบุ๊กนะครับผมก็ไมโครโฟนตัวนี้มันยังทำได้มากกว่านั้นนะครับมันยังสามารถ เสียบเข้ากับมือถือนะครับและใช้อัดวิดีโอกับเสียงพร้อมกันเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันต้องพึ่งอุปกรณ์เสริมนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตัวมือถือเนี่ยมันมีช่องเสียบแค่ช่องเดียวนะครับซึ่งมันจะแยกไม่ออกว่าเป็นไมโครโฟนหรือว่าเป็นหูฟังนะครับผมซึ่งผมจะใช้อุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเป็น splitter นะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับผมก็สังเกตง่ายว่าตรงปลายแจ็คมันเนี่ยนะครับผมมันจะมี3ขีดนะครับหรือว่าสังเกตพวกหูฟังที่เป็นไมโครโฟนในตัวนะครับที่ใช้ในการคุยโทรศัพท์ได้เนี่ยมันจะมี3ขีดนะครับก็ให้หาซื้อ splitter ที่มันมี3ขีดนะครับผมแล้วก็ตรงปลายนี้เนี่ยมันจะมีบอกว่าอันไหนเป็นตัวไมโครโฟนกับหูฟังนะครับก็เดี๋ยวจะลองเสียบไมโครโฟนผ่านตัว splitter ตัวนี้เข้าใน iPhone นะครับผมใช้ iPhone 5s นะครับผมเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงครับผม ครับผมทีนี้ก็ลองเสียบตัว BM800 เข้ากับ splitter แล้วเข้าไปใน iPhone 5s แล้วนะครับผมก็เสียงที่ได้ยินตอนนี้เป็นเสียงจาก BM800 นะครับเข้าใน iPhone ซึ่งจะเห็นว่า ค่อนข้างชัดนะครับผมแล้ว iPhone นี่มัน boost เสียงไมโครโฟนไม่ได้นะครับก็อย่างที่บอกว่าด้วยความที่มันเป็น driver รุ่นใหม่ๆนะครับเป็น sound card ตัวใหม่กว่านะครับผมมันมีแรงขับเยอะกว่านะครับเสียงได้ยินตอนนี้ชัดเจนครับผมเพราะฉะนั้น ก็ใช้กับมือถือก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งนะครับผมเสียงค่อนข้างชัดนะครับเดี๋ยวลองเล่นกีตาร์สักท่อนหนึ่งนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเสียงค่อนข้างจะชัดแล้วก็ พุ่งระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะมี noise บ้างนะครับแล้วก็เสียงอาจจะขาดไปบางย่านความถี่นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ มีต้นทุนมีงบประมาณ ไม่มากนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับผม ครับผมก็หลังจากที่ได้ฟังเสียงจากทั้งเสียงที่อัดผ่านทางโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็อัดผ่านทางมือถือนะครับผม คุณภาพเสียงก็อย่างที่ได้ยินไปนะครับผมมันอาจจะไม่ได้เก็บทุกๆย่านความถี่ได้เหมือนไมค์ condensor แท้ๆทั่วๆไปนะครับผมแต่ว่ามันก็ได้เปรียบในเรื่องของราคานะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้ในการ พูดลักษณะของการ webcasting นะครับการทำไลฟ์เกมโชว์นะครับผมหรือไม่ก็ใช้ในการทำ demo คร่าวๆนะครับถือว่าก็เป็นทางเลือกที่ น่าสนใจนะครับ เพราะว่าราคามันถูกมากจริงๆนะครับผมนะครับ แล้วมันใช้งานง่ายนะครับ มันประกอบแป๊บๆก็เสียบได้เลย ไม่ต้องไปหาตัว power source เพื่อให้มี phantom power นะครับผม ก็มาลองดูข้อสรุปนะครับสำหรับ BM800 ตัวนี้นะครับผม อันดับแรกก็บอกเลยว่าเป็นข้อดีข้อเด่นเลยนะครับ คือราคาประหยัดนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใช้ไมโครโฟนนะครับ แล้วอยากมีไมโครโฟนแบบครบเซตในราคาประหยัดก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับผม เพราะว่าตัวนี้นะครับมีไมโครโฟน มี shock mount นะครับผม แล้วก็มีตัวหุ้มไมโครโฟนนะครับ เพื่อกันเสียงลมได้ระดับหนึ่งนะครับ มันขาดแค่ขาตั้งไมค์นะครับ แต่ว่าทางไมค์เทพก็บอกว่ามีขาตั้งไมค์พร้อมขายแยกอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งราคาประหยัดเหมือนกัน ซื้อมาใช้คู่กันแล้วเนี่ย perfect ครับผม เพราะมันติดตั้งง่ายนะครับ ใช้อัดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมนะฮะ ส่วนข้อเด่นที่ถือว่าน่าสนใจก็คือว่า ใช้กับมือถือนี่แหละครับผม เพราะว่า เท่าที่ลองอ่านดูแล้วผมรู้สึกว่ามือถือรุ่นหลังๆเนี่ยมันระบบเสียงค่อนข้างโอเคนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่มีกล้องวิดีโอนะครับ อัดทางมือถือเนี่ยได้ทั้งวิดีโอแล้วก็ได้เสียงผ่านตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าคุณภาพค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผม นะครับ ที่สำคัญก็คือ ทางไมเทพแอบบอกนะครับผมว่าถ้าสั่งจากทางไมเทพสต็อกมีนะครับผม ถ้าสั่งจากร้านอื่นอาจจะต้องรอของ ship มาจากต่างประเทศนะครับ ยังไงก็ นะครับมาทางไมเทพบอกว่ารีบซื้อกันหน่อยนะครับผมของมีจำกัดนะครับผม ครับทีนี้ข้อจำกัดของไมโครโฟนตัวนี้จากความเห็นส่วนตัวที่ลองมานะครับผมก็สำหรับคนที่ต้องการเน้นคุณภาพเสียงมากๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะมีย่านความถี่บางย่านไม่มีนะครับผมนะครับ แล้วก็ ตัวไมโครโฟนเองเนี่ยมันไม่มีปุ่มปรับอะไรไม่มีฟังก์ชันเหมือนกับพวก condensor ราคาแพงๆนะครับผมก็อาจจะเป็นข้อจำกัดส่วนหนึ่งนะครับผม นะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ใช้ sound card รุ่นเก่าแบบที่ผมใช้นะครับ ก็อาจจะต้อง boost เสียงขึ้นไปนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าของผมเนี่ยต้อง boost เสียงถึง 30 เดซิเบลเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เสียงได้ยินในระดับที่พอได้ แต่ว่ามาพร้อมกับเสียงรบกวนนะครับผม งั้นถ้าใครที่ใช้โน้ตบุ๊กรุ่นเก่าก็อาจจะต้องเจอข้อนี้ไปนะครับ แต่ถ้าใครใช้มือถือหรือว่าใช้โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ sound card ใหม่ๆเนี่ย ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเคสนั้นนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นข้อสรุปของ BM800 ตัวนี้นะครับ ก็ยังไงฝากไว้เป็นทางเลือกทางหนึ่งด้วยนะครับผม ยังไงถ้าสนใจ BM800 ตัวนี้นะครับ ติดต่อได้ตาม contact ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผม คุณเต้จากไมเทพก็ฝากย้ำนะครับว่าของมีจำกัดและของมีพร้อมส่งนะครับ รีบสั่งเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับผมครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมานะครับผมยังไงโอกาสหน้าถ้ามีรีวิวนะครับไมโครโฟนหรือว่าอุปกรณ์อื่นนะครับ ผมก็จะนำมานำเสนอใหม่นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับผม เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ